มันๆ มันๆ กรุบๆ ใส่เส้นขนมจีนมานำคือเก่าค่ะ สวัสดีจ้า มาพ้อกับตุ๊กคือเก่าค่ะทุกคนค่ะ ในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะ มื้อนี้ตุ๊กได้ตำตีนไก่ค่ะพี่น้องค่ะ ตำตีนไก่เผ็ดๆ ค่ะพี่น้อง มาค่ะ วันนี้แทะตีนด้วยกันนะคะ แซ่บค่ะ ตีนไก่แบบ เข้าน้ำเข้าเนื้อกับน้ำปลาร้านะพี่น้อง มันๆ มันๆ กรุบๆ มื้อนี้แบบอยากตื่นๆ นะพี่น้อง ก็เลยใส่พริกหลายแหน่ ใส่เส้นขนมจีนมานำคือเก่าค่ะ แซ่บจัดจ้าน เผ็ดแฮงพี่น้องเอ้ย แซ่บตาตื่น ใช้ตีนไก่เพลินๆเลยค่ะ น้ำแห้ง เผ็ดเข้าเส้นเลยค่ะ โอ้ย บัง เอ็นเด้งๆ แบบ ใส่เส้นขนมจีนมาหลายๆ คือเก่า อ๋อ เผ็ดมาก เบิ่งเส้นขนมจีนสี แต่แทะตีนไก่กับเพิ่นนี่ขนาด แซ่บ ขออภัยในความเคี้ยวดัง เผ็ดไหมพี่น้อง สีพริก ไออีกแล้วพี่น้อง เผ็ดแต่แซ่บเนาะ บ่เผ็ดก็มันสิบ่จี๊ดจ๊าดนะพี่น้อง เผ็ดเกินคาด แทะตีนไก่เนี่ยสิบ่คายเดียวหรอกค่ะ แบบว่าตั้งหน้าตั้งตาแทะนะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปมันสิยาว <coughs> เผ็ดพร้อม นัวน้ำปลาร้ามาก พอแล้วค่ะทุกคนค่ะ น้ำมูกเริ่มมา คอเริ่มคัน กินน้ำก่อนนิดนึง เอาละค่ะ มื้อนี้ตุ๊กก็พาพี่น้องมาแซ่บส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องคะ เผ็ดแซ่บนัวจัดจ้านเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง จังใดถ้าไผมักก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้ตุ๊กนำเด้อค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ